เนาะเดี๋ยวจะล้มกันนะคะแล้วก็เอาพวงมาลัยมาวางนะลูกเนาะแล้วก็กลับไปนั่งที่นะคะ
และเทียนทองนะครับแต่ โต๊ะอย่างรวดเร็วด้วยนะครับ ใจนะครับมองที่ตาองค์ท่านนะครับเพื่อเราทิลาโภ นิรันตรัง สัพพะกัมมัง ปะสิทธิเม ข้าพเจ้า บริษัทเอ็มทัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผู้เป็นเจ้าภาพ จัดงานพิธี บวงสรวง เปิดกล้องซีรีส์เรื่อง
เอาใจ mini heart กันหน่อยค้าขายเอา ปลื้มมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้เราบวงสรวงซีรีส์2เรื่องเป็นซีรีส์ออนไลน์ที่จะออกอากาศทางช่อง LINE TV เรื่องแรกก็คือเรื่องจังหวะจะรักกับเรื่องที่2ก็คืออัศจรรย์พันเล็กครับผมก็คือผมเนี่ยจะดูแลควบคุมการผลิตในส่วนของทั้ง2เรื่องนี้เลยในส่วนของเรื่องอัศจรรย์พันเล็กเนี่ยขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดใครในที่นี้เนี่ยเคยดูเรื่องวัยซนคนมหัศจรรย์บอกเลยว่าอัศจรรย์พันเล็กเนี่ยคือวัยซนคนมหัศจรรย์เวอร์ชั่น 2020 ครับ
แล้วจังหวะจะรักอะครับ
ครับผม จังหวะจะรักนี่ก็เป็นเรื่องราวนะฮะของคนที่ไม่เชื่อในความรักเป็นคนที่ต่อต้านในความรักเพราะว่าโดนกระทำโดนกลั่นแกล้งมาก่อนปรากฏว่าอีกคนนึงเนี่ยเป็นคนที่เชื่อในความรัก ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยรุ้นกันว่าการที่มาโคจรเจอกันของคนสองคนเนี้ยความรักเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าก็จะเป็นละครเป็นซีรีส์แนวโรแมนติก comedy แล้วก็มีดราม่าด้วยครับ
เป็นไงครับความยากง่ายสำหรับเราที่มาเป็นผู้จัดทั้งสอง
อันนี้ต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าผมเนี่ยได้กองทัพที่ดีนะมีผู้จัดร่วมใหม่มาร่วมงานกับผมด้วย2คนคนแรกท่านแรกเลยก็คือน้องจอยกับน้องมินครับ
อ่ะคุณเอนจอยยังไงครับตอนนี้เริ่มบวงสรวงแล้ว
เอา น้องจอย
ค่ะขอ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบว่ามาร่วมงานกับพี่เตยกับพี่มิ้นในซีรีส์เรื่องนี้
อ๋อ ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะเป็นครั้งแรกเลยที่มาร่วมงานกับพี่เติร์กแล้วก็พี่มิ้น ใช่ค่ะ
ยากง่ายยังไงบ้างครับ
ยากไงยังไงก็จริงๆยากตรงที่เป็นครั้งแรกอะค่ะใช่ส่วน เรื่องความแบบว่าง่ายก็คือรู้สึกว่าเราได้ทีมงานที่ค่อนข้างดีแล้วก็เก่งเลย
ครับ
อย่างการเลือกนักแสดงล่ะครับมีส่วนในการเลือกนักแสดงอย่างไรบ้างครับ
เราก็แบบตั้งแต่วันออดิชั่นนะคะก็แบบว่าอยู่ด้วยกันตลอดเนาะแล้วก็แบบมีเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบเข้าร่วมกันตลอดนะแล้วแต่ว่าเรื่องยากง่ายยังไงเนี่ยก็ต้องไปดูตอนเปิดกองอีกทีว่าแบบ
ครับ อืม
จะเจออุปสรรคอะไรบ้างเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดกองกำลังจะเปิดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เนื้อเรื่องของจังหวะจะรักเนื้อหาประมาณไหนยังไงบ้างครับ
ก็คืออย่างที่พี่เติร์กได้บอกไว้อะนะคะก็คือแบบว่าเป็นคนสองคนที่แบบต่างกันสุดขั้วเลยอย่างเงี้ยแล้วแบบเราต้องมาลุ้นว่าแบบสองคนนี้เขาจะรักกันได้ยังไง
ครับ
ก็เป็นตรงนี้
ที่สำคัญนะครับเรื่องนี้เนี่ยอาจจะมีใส่แนวแบบแอคชั่นเข้าไปแบบที่ผมถนัดด้วยเล็กๆน้อยๆในซีรีส์แบบซีรีส์วายเนาะอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันแต่เรื่องนี้เราอยากจะใส่ความหลากหลายเข้าไปเพื่อที่ว่าเป็นซีรีส์ที่จะได้รูปแบบการดำเนินเรื่องเนี่ยไม่เหมือนเดิมเรามีอะไรที่มันน่าสนใจมากขึ้นครับ
แต่เหมือนก็มีตั้งแต่
แต่ยุคนี้สมัยนี้แบบว่าคนทำซีรีส์วายค่อนข้างเยอะ
ซีรีส์มาเยอะเราแบบ
ครับ
ยังไงบ้าง
หนักใจอะไรไหมคู่แข่งเยอะอะไรเงี้ย
ก็คือ เอาเรียนตามตรงก็คือว่าด้วยความที่ผมถนัดในส่วนของละครเนาะเรามา support ตรงนี้เนี่ยผมจะต้องตั้งคำถามก่อนเลยว่าการที่เราจะทำซีรีส์วายในยุคที่ทุกคนทำหมดซีรีส์วายเยอะไปหมดเลยจุดเด่นที่เราจะทำตรงนี้ได้คืออะไรเรื่องแรกเลยเรื่องดราม่าเรื่องอารมณ์ความเข้าขากันของคู่ตัวนักแสดงนำเรื่องนี้ผมให้ความสำคัญมากพอสมควรเราจะมีการ training ที่คืออยากให้คนดูดูแล้วรู้สึกฟินไปกับเรื่องราว2ฉากสวยๆงามๆฉาก art อย่างฉากถ่ายใต้น้ำหรือว่าฉากอะไรอย่างนี้เราจะมีการใส่เข้าไปด้วยที่สำคัญก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือว่าเราเอาเรื่องของความเป็นละครแอคชั่นของผมมาผสมในซีรีส์ด้วยครับ
กับ feedback อะไรอย่างเงี้ยคาด
อ อนใน 200ทีวี
LINE TV ด้วยคาดหวังขนาดไหนครับ
คาดหวังอะไรขนาดไหน
คือถามว่าคาดหวังไหมผมค่อนข้างคาดหวังพอสมควรเพราะว่าในยุคนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นยุคดิจิทัลที่ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญกับสื่อโซเชียลมีเดียฉะนั้นเนี่ยการที่ผมต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าช่อง7เนี่ยผมขึ้นหิ้งอยู่แล้วยังไงเราก็รักช่อง7เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราออกมาบุกตลาดออนไลน์ถามว่าผมคาดหวังไหมผมต้องการที่จะสร้างฐานแฟนคลับให้คนรู้จักว่าบริษัท M4 Entertainment และ Dramagic เองเนี่ยเราเองมีศักยภาพมากพอในการทำซีรีส์ด้วยเช่นกันครับ
ค่ะส่วนผู้จัดมีการวาง character ยังไงให้กับน้องๆนักแสดงหน้าใหม่บ้างคะ
ก็ตาม ก็คือเลือกจากบุคลิกนิสัยของแต่ละคนเลยค่ะว่าแต่ละคนน่ะมีความเข้ากับ character ที่เขาเขียนมาหรือเปล่าค่ะก็จะประมาณนี้
ก่อนเลือกแต่ละคนต้องเวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปอะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็มีค่ะใช่เราอย่างแรกเลยเนี่ยคืออย่างแรกเลยตอนที่เราแบบว่าเลือกเนี้ยค่ะ เราก็ดูได้แค่ผิวเผินถูกไหมคะแล้วเราก็มาเวิร์กช็อปดูว่าเอ้ยคนเนี้ยตรงกับ character ที่เราเลือกมาจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็มีเวิร์กช็อปกันไปประมาณ2-3รอบเลยค่ะ
น้องๆนักแสดงยังไงบ้าง
น้องๆครับยังไงบ้างเอ่ยครับฝั่งนี้ก่อนไหม
ครับผม
ยังไงบ้างครับร่วมงานของ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆครับตื่นเต้นมากๆเพราะว่ามีอย่างที่พี่เต๋อบอกไปมีทั้งดราม่ามีทั้งแอคชั่นแล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจที่จะทำให้เป็นซีรีส์วายที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะว่า แบ่งแยกเพศโดยชัดเจนเราอยากจะให้ทุกคนมองว่าทุกคนคือเป็น เรียกว่าแต่ละคนอ่ะสามารถมีความรักได้โดยที่แบบไม่ได้แบ่งแยกเพศนะครับผม
น้องครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นซีรีส์วายที่ค่อนข้างแตกต่างครับว่าโดยเรื่องของตัวบทและเรื่องการยิง character ของแต่ละตัวค่อนข้างที่จะชัดเจนและลึกซึ้งนะครับค่อนข้างที่จะ real ค่อนข้างมากครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเจาะว่า ใครคิดยังไงจะเกิดอะไรขึ้นต่อไงครับให้น่าค้นหามากขึ้นครับ
ฝั่งนู้น
ทางนู้นเลย
ฝั่งนี้
ยังไงบ้างเอ่ยเดี๋ยวจะได้ เดินหน้าถ่ายทำกันแล้วครับ
ในส่วนของเรื่องนี้นะครับ
กลับมาข้างหน้า
ในส่วนของเรื่องนี้นี่ก็ผมบอกเลยว่ามีความเข้มข้นแน่นอนครับไม่แพ้เรื่องอื่นครับผม ฝากติดตามด้วยครับ
ต่อไปเลยครับ
ครับผมก็พูดไปหมดแล้วเนาะก็ขอฝากติดตามแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนนั้นเอาซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับผม
ครับผมก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้พวกเราก็ทุ่มเทกันมากๆเลยนะครับจังหวะจะรักแล้วก็ ความพิเศษเนี่ยนอกจากรันจะเป็นนักแสดงแล้วรันก็เข้าไปช่วยเขียนบทด้วยครับผมก็รับรองว่าสนุกมากๆแน่นอนครับเป็นซีรีส์วายที่ค่อนข้างแตกต่างจากซีรีส์วายที่อยู่ในท้องตลาดเนาะเหมือนที่พี่เติร์กบอกว่าเราเพิ่มซีนแอคชั่นเข้าไปแล้วเราก็ให้ความสำคัญกับพวกซีนดราม่าเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะให้มันมีความ real มากขึ้นครับให้เขาเรียกว่าคนดูแล้วสามารถ relate ได้กับชีวิตจริงครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ
ผู้กำกับครับสลับที่เลยสลับที่มาตรงกลางเลยดีกว่า สลับที่มาเลย
เอาไมค์ลงนิดนึงเดี๋ยวบางหน้าอ้าวมาพุ่งกับครับมา
ครับผมก็ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ออนไลน์เนาะดังนั้นมันมีตอนที่กระชับมากเราก็เลยจะจัดเต็มเลยครับทุกๆตอนก็คือจะรอลุ้นได้เลยครับว่าแต่ละตอนเนี่ยจะมีอะไรให้ดูแล้วก็ฟินน่าติดตามบ้างนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม
ครับ
ครับทางผู้จัดทั้งสามท่านอยากให้ฝาก
นิดนึงค่ะ
งั้นให้พี่เติร์กเป็นตัวแทนเลย
ครับก็อยากจะขอฝากซีรีส์ทั้งสองเรื่องนะครับคืออยากจะขอวันนี้ดีใจมากที่สื่อมวลชนให้ความสนใจนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะประกาศเนี่ยนอกเหนือจากซีรีส์2เรื่องนี้นะครับขอบอกไว้ก่อนเลยว่าอันนี้เราเป็นออเดิร์ฟเป็นแค่น้ำจิ้ม ปีหน้าผมบอกเลยว่าบริษัท Good Drama และบริษัท M4 Entertainment เนี่ยเรามีโปรเจกต์พิเศษ โปรเจกต์ใหญ่ที่จะเซอร์ไพรส์ทุกคนกัน เป็นการกลับมาร่วมกันครั้งแรกระหว่างบริษัท Good Drama คือของผม บริษัท M4 Entertainment ที่จะกลับมาร่วมงานกับบริษัทกันตนากรุ๊ปอีกครั้งหนึ่งภายในปีหน้าเป็นโปรเจกต์ใหญ่อยากให้ทุกคนติดตามและรอดูเซอร์ไพรส์ครับว่าหลังจากนี้เนี่ยบริษัทในกลุ่มของผมเนี่ยเราจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คนดูบ้าง อย่าลืมติดตามครับจังหวะจะรักและมหัศจรรย์พันเล็กขอบคุณครับ
จะได้ดูกันเมื่อไหร่ทางช่องทางไหนครับ
ก็ถ้าเกิดเรื่องจังหวะจะรักเนี่ยประมาณกุมภาพันธ์เราอยากจะ on air ในช่วงวาเลนไทน์เนาะจะได้แบบว่ามีในโชว์ในเรื่องของความรักความอบอุ่นความเข้าใจ แล้วก็ส่วนมหัศจรรย์พันเล็กเนี่ยเป็นต้นปีน่าจะเป็นช่วงวันเด็กครับ ครับผม
โอเค
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขออนุญาต insert นะคะ